มีนัดทานข้าวกับเพื่อนไปค่ะ จะถึงแล้วร้านที่หนึ่ง ที่จอดรถลึกลับไปนิดนึง จอดแล้วก็ไม่ชอบเมนูเปลี่ยนร้านค่ะ ไปร้านที่สองเลย ร้านที่สองปิดค่ะ ไปร้านที่สามนี่เลย Hideout Beach มาดูกันว่าจะได้ทานข้าวกลางวันกันไหม ไปค่ะ ได้ทานค่ะ นี่ไงอาหารมาแล้ว
เชิญทานค่ะ
วันนี้วันดีนะคะ นางฟ้าพามา แต่ตอนนี้นางก็ยัง busy ตลอด นี่นี่นี่ดูวิวด้านโน้นนี่วิวทะเล ตอนนี้น้ำลงแล้วก็แดดแรง งั้นเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันค่ะ อาหารมาแล้วเต็มโต๊ะเลย
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
อันนี้ส้มโอ ยำส้มโอค่ะ หน้าตาน่าทานเนาะ ส่วนอันนี้ก็ปูผัดผงกะหรี่หน้าตาดี น่าอร่อยค่ะ ส่วนจานถัดไปก็คืออันนี้เลย อันนี้ปลากระพงผัดพริกขิง หาทานยากมากเลยนะ อันเนี้ย เมนูถัดไปคืออันนี้ ยำข้าวโพด ดูสิ น่ากินเนาะ
มาดามเชิญชวนเลยค่ะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ดูวิวสิคะดูวิว
วิวสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชมวิวแล้วกลับมาทานอาหารกันดีกว่า มาค่ะ
Let's eat.